เรามาดูข้อที่ แปด กันนะคะ มีผลไม้ หก ชนิดนะคะ ก็คือแก้วมังกร ชมพู่ มะละกอ ละมุด ฝรั่ง และน้อยหน่านะคะ จงหาจำนวนวิธีในการเลือกผลไม้ สี่ ชนิดนะคะ โดยมีมะละกอและละมุดรวมอยู่ด้วยนะคะ วิธีทำนะคะ เนื่องจาก เนื่องจากโจทย์นะคะ ต้องการให้มีมะละกอและละมุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาเลือกผลไม้นะคะ อีกสองชนิดนะคะ จากสี่ชนิด ซึ่งก็จะเหลือแก้วมังกรนะคะ ชมพู่ ฝรั่ง และน้อยหน่านะคะ ซึ่งทำได้ สี่ สี่ สอง นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่แฟกส่วน สี่ลบ สองแฟก สองแฟกนะคะ ก็จะได้ สี่แฟกส่วน สองแฟก สองแฟก สองตัดสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามคูณสี่ส่วนสองนะคะ สองตัดสี่เหลือ สอง สาม สอง ก็เท่ากับหกนะคะ ดังนั้นจำนวนวิธีเลือกผลไม้ สี่ชนิดนะคะ ที่มีมะละกอและละมุดนะคะ รวมอยู่ด้วย ก็จะได้ หก วิธีนะคะ